นี่เขากำลังทอดแหให้เรานะคะ จะได้กินปลาแล้วนะคะ วันนี้เรามาซื้อปลา ที่สวนหลังบ้านของคุณรอคุณลุงจอนนี่
อยู่ที่ไหนน้อง
อยู่แถวเนี้ยค่ะแม่
ที่ไหน
อันอยู่หลายเนี่ยค่ะ บ้านดอนเจียงเนี่ยค่ะ
อ๋อ อยู่ดอนเจียง
เจ้า
อยู่ตั้งเพกะสายตั้งสากรเพกะ
เจ้า
อยู่บ้านเจ๊นกไหกลางก่อน
เอ้ยมาแล้วตื่นเต้นเนาะโอ้โห ได้จริงๆอ้าวแค่นี้ก็ได้แล้ว เลิศมากเจ้า โอ้โห แสดงว่าปลามันเยอะมากเลยมั้งก็ค่ะ ว้าว โอ้ยเดี๋ยววันหลังน้องจะมาบ่อยๆนะยางสด
คนเลี้ยงขายหรอก
เออ อย่างสดเลยนะคะอย่างสด โอ้โห
โอ้ดอก
อืมกี่บาทคะ
เจอเจอเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาทับทิมสดๆจากบ่อค่ะ